พลัดหลงกับเจ้าของเนี่ยนะครับก็โทรแจ้งหน่วยงานให้มาจับไปครับ เขาจะมีศูนย์พิทักษ์สัตว์เลี้ยงนะครับก่อตั้งขึ้นมานะครับนะเอาไว้ จับนะครับพวกสัตว์ที่พลัดหลงกับเจ้าของนะครับหรือไม่มีเจ้าของเนี่ยนะครับเอามาตามหาเจ้าของให้ใหม่ครับ นะสมมติเราพลัดหลงหมาที่เราเลี้ยงนะครับเกิดมันหลุดออกไปจากบ้านเราเงี้ยแล้วเราหาไม่เจอครับเราสามารถเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ของศูนย์พิทักษ์สัตว์เลี้ยงได้เลยเขาก็จะลงรูปภาพนะครับหมาที่ไม่มีเจ้าของนะครับเอาไว้เราก็ไป search หาได้เลยจะลงข้อมูลว่าไอ้ตัวเนี้ยเจอเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับนะพันธุ์อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเจอแถวไหนนะครับแล้วเราก็ไปติดต่อศูนย์พิทักษ์สัตว์เลี้ยงนะครับเอาน้องหมาเรากลับบ้านได้เลยนะครับถ้าเขาพิสูจน์ว่าเราเป็นเจ้าของจริงๆอ่ะนะครับเพราะว่าหมาทุกตัวเนี่ยจะต้องมีการลงทะเบียนนะมันจะมีปลอกคอและมีป้ายนะครับห้อยไว้นะครับลงทะเบียนว่าใครเป็นเจ้าของนะ ติดตามง่ายด้วยนะครับแต่ว่าหมาบางตัวนี่ก็โชคร้ายไปหน่อยนะพอดีปลอกคอมันอาจจะหลุดระหว่างทางนะครับก็ตามหาเจ้าของยาก นะครับแต่ว่า ทางหน่วยงานนี้เขาก็มีวิธีจัดการนะ เขาก็จะประกาศตามหาครับเจ้าของนะครับเจ้าของคนใหม่ให้น้องหมาครับ ใครอยากจะอุปการะนะครับหมาตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เข้าไปในเว็บไซต์ ติดต่อหน่วยงานได้เลยสมมติเราเจอหมาตัวนี้เราอยากได้มากเลยนะติด